จัดหนักจัดเต็มครับมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่สามนะครับสิงหาคมครับต้อนรับเดือนวันแม่ต้อนรับเดือนสิงหาคมครับซึ่งนะครับนอกจากมวยรอบปูนเสือแล้วยังมีมวยระดับมวยเงินแสนครับมาโชว์นะครับไว้ถึงสองคู่เอกนะครับในสัปดาห์หน้าถือว่าแฟนคลับแฟนมวยห้ามพลาดเลยครับและนะครับในนัดที่มีมวยรอบปูนเสือชกนะครับรอบต่อไป ในนัดนี้เสร็จนะครับรอบถัดไปจะเป็นรอบรองของมวยรอบปูนเสือนะครับแล้วก็รอบชิงชนะเลิศมวยไทยเจ็ดสีครับจัดหนักจัดเต็มให้แฟนคลับแฟนมวยได้ชมนะครับคู่มวยหนักๆแน่นๆอย่างแน่นอนครับซึ่งในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมวยไทยเจ็ดสีครับก็จะมีมวยรอบปูนเสือสองคู่คู่ที่หนึ่งก็จะเป็นก้องสนั่นสอเทียนโพนะครับตัดกับแสงตะวันสอพงอมรซึ่งคู่นี้ครับก็น่าดูน่าชมเป็นอย่างมากครับเพราะว่าก้องสนั่นนะครับก็โลดแล่นมาตั้งแต่รอบสิบหกคนสุดท้ายนะครับฐานะตัวสำรองส่วนแสงตะวันครับก็ในฐานะตัวสำรองครับแต่มาชกนะครับในรอบแปดคนสุดท้ายนัดแรกชนะเอาไว้นะครับของแสงตะวันส่วนก้องสนั่นชนะหนึ่งแพ้หนึ่งทั้งคู่ครับยังต้องการชัยชนะของนัดนี้เพื่อการันตีในการเข้าไปชกในรอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับ ส่วนคู่ที่สองจะเป็นอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับพบกับแคมมารูนสิทธิ์ลมหนาวทั้งคู่ครับชกกันมาในนัดแรกของรอบแปดคนสุดท้ายก็ยังชกกันในเวทในพิกัดเดิมครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ อนันตชัยครับเคยแพ้แคมมารูนมา ก็วันนั้นครับอนันตชัยนี่เป็นมวยต่อแคมมารูนเป็นมวยรองแต่ชกกันไปชกกันมาเป็นแคมมารูนครับที่ดักออกแข้งขวาเตะหนักเตะแรงนะครับอ่าออกน้อยแต่ว่าออกหนักๆแน่นๆทำให้สามารถแซงเอาชนะคะแนนทางฝั่งของอนันตชัยมาได้วันนี้ครับมาปะทะฝีมือมาเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งอนันตชัยนี่ถือว่าไฟนี้ก็น่าจะได้เปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายครับเพราะว่าไฟที่ผ่านมาชกไม่ค่อยเจ็บตัวเท่าไหร่ครับชกแบบใช้ฝีมือส่วนแคมารูนไฟนี้ดูเจ็บตัวจากไฟที่ผ่านมานะครับเพราะว่าดูจากสีหน้านี่ออกลูกกลัวๆพายพยัคฆ์ทอต่อพับพานอะไรแต่ว่าในการชกครั้งนี้นะครับแคมารูนนี่ถือว่าถูกจับตามองเป็นอย่างมากครับเพราะว่าฟอร์มการชกก็ไม่ธรรมดาครับไฟล่าสุดก็เพิ่งมาพลาดโดนศอกยกที่ห้าทำให้พลาดพ่ายคะแนน นะครับพายพยัคฆ์ทอต่อพับพานารายมาวันนี้ครับต้องมาเหนื่อยนะครับทั้งคู่ในคู่นี้สูสีมากๆนะครับมวยไทยเจ็ดสีสัปดาห์นี้นี่ต้องบอกว่าแพ้ชนะกันได้ทุกคู่นะครับสูสีใกล้เคียงกัน ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับอ่าอัตราต่อรองก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับแต่ละคู่คู่นี้นะครับวัดกันที่ สภาพร่างกายแล้วก็วัดกันที่ฝีมือมวยนะครับคู่ที่สอง ส่วนคู่ที่สามเป็นมวยคู่รองนะครับน้องคู่เอกแต่ว่าคู่นี้เคยชกกันระดับคู่เอกนะครับเป็กกระเป๋าลิงกี้หรือว่าเป็กปตททองทวีครับแชมป์มวยรอบปูนเสือ ตัวที่ยี่สิบสามนะครับตัวที่ผ่านมาวันนี้ครับ แก้มือล้างตาครับกับดาวินชีลักกี้บันเทิงหรือว่าดาวินชี นะครับน้องแชมป์ ลักกี้บันเทิงนะครับ อ่า คู่นี้ครับก็ ถือว่าในไฟท์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าดาวินชีหรือว่าน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงนะครับชกได้ดีกว่านะนะครับหลายคนก็มองว่าดาวินชีน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แต่ว่าไฟท์นี้ครับมานะครับเจอกันเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับเป็กหลังจากที่ อกหักจากการนะครับ ไม่ได้แชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์วันนี้ก็ กลับมาทำฟอร์มใหม่ครับถ้ามีโอกาสก็คงจะ กลับไปนะครับท้าชิงแชมป์อีกรอบหนึ่งนะครับทำให้คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งครับน่าดูน่าชมครับสูสีครับเพราะว่าชกกันครั้งที่ผ่านมานี่ก็สูสีวันนี้เป็กกระดูกมวยดีขึ้นมานี่ก็ ต้องบอกว่าน่าดูน่าชมครับ แล้วก็คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกรายการเพชรสมานทสมานกาเมนครับพบกับคมเพชรศิษย์วัฒน์เสือ ซึ่งคู่นี้เคยชกกันมานะครับสองครั้งเป็นอย่างต่ำครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะมานะครับ ทางฝั่งของเพชรสมานชั่วโมงนี้ครับเป็น เบอร์หนึ่งครับของเวทหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับของราชดำเนิน วันนี้นะครับกินช่างขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับเพราะว่า ต้องชกหนึ่งร้อยยี่สิบสามถ้าชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองนี่ถ้าเพชรสมานพ่าย นะครับพ่ายน็อกนี่จะทำให้ต้องปลดแชมป์ทำให้วันนี้ต้องปล่อยเวทขึ้นมาชกหนึ่งร้อยยี่สิบสามส่วนคมเพชรนะครับวันนี้หลังจากที่ชกสามยกเป็นส่วนมากครับวันนี้ครับถอดนวมเล็กกลับมาสวมนวมใหญ่ครับ ฟาดปะทะฝีมือกับศิษย์ฟาดฝีมือกับเพชรสมานอีกภาคหนึ่งครับถือว่าคู่นี้ก็ระดับมวยเงินแสนนะนะครับเป็นมวยเอกของทางฝั่งเกียรติเพชรสี่คู่นี่ถือว่า นะครับจัดหนักจัดเต็มอย่างมากครับนัดชิงมวยรอบปูนเสือก็ขอคู่มวยแบบนี้นะครับ